สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกับอันปฏิพัทธ์ออโต้อีกคลิปหนึ่งแล้วนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยเรามีหัวเดี่ยวเข้าใหม่นะครับมาแนะนำแล้วก็รีวิวให้คุณลูกค้าได้รับชมอีกหนึ่งรุ่นนะครับตอนนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าถ้าเกิดเป็นรถกระบะตอนเดียวที่ใช้งานในเชิงพาณิชย์เนี่ยทั้งตัวเพลาเดิมและก็ตัวเพลาลอยหรือว่าจะเป็นตัวตู้คาโก้นะครับหรือว่าจะเป็นตัวตู้รถห้องเย็นพวกนี้เนี่ยอันนี้คือเรามีให้คุณลูกค้าเลือกกันแบบครบๆเลยนะครับการใช้งานเป็นแบบไหนลักษณะของตัวงานเป็นแบบไหนติดต่อสอบถามได้เลยนะครับคือทุกรุ่นทุกรูปแบบเรามีคุณลูกค้าเลือกครบเลยแล้วก็ได้รถสวยแบบนี้กลับบ้านไปใช้งานเลยนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยแล้วก็ฝากติดตามการอัปเดตคลิปวิดีโอใหม่ๆจากร้านรถยนต์มือสองปฏิพัทธ์ออโต้นะครับตรงนี้ก็ขอขอบพระคุณล่วงหน้าไว้ณที่นี้เลยนะครับเรามาเริ่มดูตัวรถกันดีกว่าครับสำหรับคลิปนี้นะฮะอันขอแนะนำนะครับเป็นตัวเจ้า TOYOTA HILUX REVO 2.4 ตัว J Manual นะครับรถปี 2016 นะฮะตัวรุ่นนี้เนี่ยจะเข้ามาที่ร้านของเราเยอะมากนะครับเพราะว่ามันเป็นตัวรุ่นกระบะตอนเดียวยอดฮิตเลยนะฮะส่วนสำหรับราคาอันนี้เราไม่ต้องพูดเยอะเลยนะครับจะอยู่ที่ 399,000 บาทนะครับย้ำนะฮะ 399,000 บาทนะครับเพราะเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยเดี๋ยวอ่านเรียวไปเลยเดี๋ยวอ่านสดไปเลยนะครับตัวรถเป็นสีขาวเดิมโรงงานนะฮะไม่เคยชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมหรือว่าจมน้ำตัดต่อผิดกฎหมายตรงนี้ไม่มีแน่นอนเรารับประกันในเรื่องของตัวคุณภาพนะครับเรามี warranty หลังการขายให้นะครับรับประกันตัวเครื่องและก็เกียร์นะครับ6เดือนหรือว่า 10,000 กิโลพร้อมกับ W Smart รถยกช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมงนาน 1 ปีนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องเช็คระบบไฟตั้งศูนย์ถ่วงล้อตรงนี้เรา service ให้กับคุณลูกค้าอยู่แล้วครับไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องซีเรียสไม่ต้องคิดมากมาเลือกตัวรถกันก่อนได้เลยนะครับต่อมาเรามาดูใน2ตัวเครื่องกันต่อนะฮะพวกนี้เนี่ยมันก็จะเป็นตัวหน้า A1 นะครับหรือว่าเป็นกระจังหน้าแบบดำด้านนะฮะเครื่องเดิมครับ 2.4 ลิตรนะฮะเป็นตัว 2GD นะครับเกียร์ธรรมดาแบบ 5 สปีดนะฮะให้กำลังสูงสุดจะอยู่ที่ 150 แรงม้านะครับและก็แรงบิดสูงสุดจะอยู่ที่ 343 นิวตันเมตรนะฮะพวกรถรีโวพวกนี้เนี่ยนะครับถ้าเกิดเรามองในอีกมุมหนึ่งก็คือการเปลี่ยนจากขุมกำลัง KD มาเป็น GD เท่ากับว่าถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการความสดหน่อยต้องการความใหม่หน่อยแนะนำเป็นตัวรีโวแต่ถ้าเกิดบางคนยังอินกับตัว KD อยู่วีโก้ 2.5 เครื่อง 3,000 พวกนั้นเนี่ยก็ยังมีอยู่อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบแต่ว่าถ้าเกิดมองในเรื่องของตัวการใช้งานแน่นอนครับเทคโนโลยีโตโยต้าจะไม่ค่อยงกสักเท่าไหร่ส่วนใหญ่จะให้มาเยอะมากนะฮะ ABS มีให้ Airbag 3 ใบ นะฮะเชื่อมต่อบลูทูธนะครับที่เสียบ USB ที่เสียบ AUX นะฮะทุกอย่างมีให้ครบเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวรถตอนเดียวตอนนี้ที่ร้านของเราเนี่ยจะมีบวกเพิ่มเติมอีกหนึ่งอย่างก็คือฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับแล้วก็วันรับรถรับเงินกลับบ้านอีก 5,000 นะฮะตรงนี้สุดคุ้มเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของตัวด้านข้างกันต่อนะฮะสำหรับตัวตอนเดียวที่ร้านของเราเนี่ยแน่นอนอยู่แล้วนะครับเด่นๆเลยก็คือในเรื่องของตัวของแต่งนะฮะเราใส่เป็น TE 37ขอบ18นะครับแล้วก็ตัวยางเป็นปี 2020 ถามว่าจัด fitment ตัวรถได้ไหมหรือว่าจัดทรงตัวรถได้ไหมสามารถทำให้ได้เลยนะครับไม่มีปัญหาอยู่แล้วง่ายๆไม่ยุ่งยากนะครับถ้าเกิดตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณลูกค้าต้องการที่เลือกเป็นตัวล้อแม็ก4ล้อเนี่ยถามว่าทางร้านสามารถจัดทำให้ได้ไหมสามารถจัดทำให้ได้เลยนะครับไม่มีข้อโต้แย้งไม่มีข้อกังขาใดๆทั้งสิ้นแต่ถ้าเกิดเอาเป็นแบบตัว standard นะฮะก็คือจะเป็นตัวแม็กคู่หน้านะครับแล้วก็ข้างหลังใส่เป็นตัวกระทะผ่าพร้อมรัดด้วยยางมิชลิน XCD นะครับก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะฮะส่วนตัวภายในนะครับจริงๆ Revo เหมือนกันหมดไม่ว่าจะเป็นตัว 2.4 นะครับแต่ถ้าเกิด 2.8 เราจะนับกับตัวพวกนี้ไม่ได้เพราะว่า 2.8 มันจะมี Eco Mode แล้วก็ Power Mode แล้วก็ตัวเบาะจะเป็นเบาะแยกนะฮะ50 ต่อ 50 นะครับส่วนของอีกอย่างหนึ่งก็คือในเรื่องของตัวตู้นะครับตรงนี้เนี่ยเราใส่ความสูงให้อยู่ที่2เมตร10เพราะว่าส่วนใหญ่เนี่ยบริษัทโลจิสติกต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว sub ใหญ่ๆหรือว่า sub ในต่างจังหวัดหรือว่าที่เพิ่งเกิดขึ้นมาใหม่ส่วนใหญ่เขาจะรองรับอยู่ที่2เมตร10ซะเป็นส่วนมากแต่ถ้าเกิดบางทีนะฮะเราไม่ได้ผลเยอะเราไม่ได้บรรทุกสูงมากจนเกินไปเป็นเมตร80หรือว่า2เมตรตรงนี้เราก็มีกับคุณลูกค้าเลือกนะครับอันเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยถ้าเกิดเพิ่งเข้ามารับชมคลิปนี้ใหม่นะครับหรือว่าเพิ่งเคยมาติดตามเราเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบรายละเอียดตรงนี้อันนี้เดี๋ยวอันจะคอยพยายามอธิบายให้คุณลูกค้าเข้าใจเรื่อยๆแน่นอนไม่ต้องเป็นห่วงนะครับแต่ที่สำคัญก็คือพูดกันแบบเผินๆง่ายๆเลยครบจบคุ้มภายในร้านเดียวนะครับนี่นะฮะอย่างที่เราเห็นนะครับก็จะเป็นตัวกระทะผ่าขอบ 14 นะครับแล้วก็ยางมิชลิน XCD ปี 2020 นะฮะคือตัวยางพวกนี้เนี่ยมันเป็นยางที่ไว้สำหรับบรรทุกโดยเฉพาะนะครับเราไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มเติมแล้วคือทุกอย่างครบหมดนะครับแต่ถ้าเกิดถามว่าเสริมแหนบได้ไหมเสริมแหนบได้นะฮะรีโวแหนบเดิมของมันมาจากโรงงานเลยคือฝั่งละ5แผ่นนะครับเราเสริมไปประมาณ1แผ่น2แผ่นนะฮะตรงนี้ถือว่าสบายๆเลยนะครับก็3ตันเนี่ยต้นๆเนี่ยถือว่า หมูหมูเลยก็แล้วกันนะครับถ้าเกิดถามว่าตรงนี้เนี่ยคุณลูกค้าต้องไปเสริมแหนบเพิ่มต้องไปใส่ล้อกระทะเพิ่มต้องไปเปลี่ยนยางใส่ XCD ต้องใส่แม็กคู่หน้าเพิ่มต้องใส่ตู้ทึบอีกต้องจดทะเบียนลงเล่มอีกต้องเสียเพิ่มอีกเท่าไหร่นะครับทำไมเมื่อมีคันเดียวแล้วทุกอย่างมันครบแบบนี้ในร้านเดียวคุ้มกว่าไหมตรงนี้คุ้มกว่าอยู่แล้วครับแน่นอนถือว่าให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกที่น่าสนใจแต่ถ้าเกิดลองดูแล้วว่าปี 2015 พวกนี้เนี่ยถ้าเกิดเราดูว่ารถมันปีเก่าไปหน่อยเราอยากได้พวกแบบรุ่นใหม่ๆออกมาแปลงใส่หน้าล็อกโคได้นะครับไม่มีปัญหาเลยอย่างที่บอกอย่าลืม2คำนี้ฟรีค่าจัดค่าโอนนะครับวันรับรถรับเงินกลับบ้านอีก 5,000 เอาส่วนของตัวเงิน 5,000 ตรงนี้เนี่ยมาทำเป็นของแต่งได้ไม่มีปัญหาอยู่แล้วนะครับ ส่วนของตัวฝาท้ายนะฮะสีขาวเดิมโรงงานนะครับรถไม่เคยโดนชนท้ายแน่นอนโลโก้ทุกอย่างอยู่ครบนะครับตัวโคมไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟเบรกใช้งานได้ตามปกตินะครับแล้วก็นี่คือในส่วนตัวด้านหลังตู้มีฟิล์มกันรอยนะครับมีเส้นกันสะท้อนแสงแล้วก็ตัวไฟเบรกไฟเลี้ยวด้านบนใช้งานได้ตามปกตินะครับทุกอย่างที่เราเบิกให้กับผู้ลูกค้าเนี่ยจะเป็นมือหนึ่งหมดยกเว้นแต่ตัวรถอย่างเดียวที่เป็นมือสองนะฮะแต่รีโวนะปัจจุบันประจำเดือนมีนาคมแบบนี้มันจะเป็นตัว 2.4 J Manual เซ็ตไม่น้อยใครมาก่อนได้เลือกก่อนนะครับมันก็จะคละกันไปแต่ว่าไม่เกินแสนโลแน่นอนนะฮะสนใจเบอร์ใต้ล่างคลิปนี้ครับคุณลูกค้าสามารถโทรติดต่อเข้ามาได้เลยคราวนี้ในเรื่องของตัวการจัดไฟแนนซ์บ้างนะฮะถ้าเกิดประวัติดีนะครับฟรีดาวน์นะครับหรือว่าไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยแม้แต่บาทเดียวตรงนี้ก็ต้องมาคุยรายละเอียดกันอีกทีนึงว่าคุณลูกค้าทำอาชีพอะไรเคยผ่อนอะไรไหมรายได้ต่อเดือนเท่าไหร่นะครับค่อยๆไล่เป็น step ไปเรื่อยๆตรงนี้ก็มาคุยรายละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะสำหรับวันนี้แดงก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับฝากกดติดตามเพจปฏิพัทธ์ ออโต้นะฮะแล้วก็ช่อง YouTube ของเรานะครับเป็นกำลังใจให้เรากดไลค์กด Subscribe และเดี๋ยวอันจะได้มีคลิปมารีวิวรถสวยๆแบบนี้ให้คุณลูกค้าได้รับชมอีกเรื่อยๆแน่นอนนะครับส่วนสำหรับคุณลูกค้าท่านใดหรือว่าพี่ๆท่านใดนะครับอยากดูรถรุ่นไหนเป็นพิเศษก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยและเดี๋ยวคลิปหน้าเรากลับมาเจอกันใหม่ครับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ